โอ้เก่งครับเก่งมากเลย จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ อุ้ยจะเดินไปไหน จะไปไหนครับ ไปไหนเนาะ ฝึกจับหูเดินนะคะแม่แม่ ต้องมีคนล่อหนมโคก <laughs> ง่ายมากนะคะ ต้องมีคนล่อหนมโคกด้วยนะคะ
โอ้คือรอง่ายเดี๋ยว ไป
ไปแล้วไปแล้วเอา เดิน เดินหนมโคกผมอยู่ใสครับผมงง โอ้โห เสียงอีก เสียงอีก
เดี๋ยว
เอา พ่อเปาอย่ามาจับผม พ่อเปาอย่าจับหูผม สงสัยสิบอกว่าพ่อเปาอย่าจับหูผม ไปแล้ว เดี๋ยวป้าอ้วนวิ่งหนี ให้ป้าอ้วนวิ่งหนีนะคะ ไปแล้วไปแล้วป้าอ้วนไปแล้ว ป้าอ้วนถามผมน้ำป้าอ้วน ไปแล้วไปแล้ว โชว์ก่อนแล้ว โชว์ก่อนงั้นไม่ได้กินนะ โชว์ก่อนแล้ว โชว์โชว์ โชว์ โอ้โห โอ้โห โอ้เก่งครับเก่งมากเลย โอ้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  เอาไหมเอาเสียงด้วยแล้ว โชว์ก่อนโชว์แล้ว
คือแบบสร้างบ้านนี่
ทำบาปช้างอ้วนนะคะ
หมุนแล้ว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 
ขึ้นโชว์ขึ้นโชว์ ไปดีกว่า
ไปแล้ว
ไปดีกว่าครับ
ไปเลย
มีปัญหากับใบใหม่ ไปไหนไปไหน เสือเจ้าแม่ เดินไปขอกินมั่วเลยครับ ไปขอความช่วยเหลือครับ ตาครับยายครับ พ่ออ้วนไม่ให้ผมกินนมครกนี่ พ่ออ้วนไม่ให้ผมกินนมครกเลย โอ้ยชุด Happy Birthday นะคะแม่แม่
จากคุณแม่เล็ก
ขอบคุณนะคะ ชุด
โอ้ ย
Happy Birthday จากคุณแม่เล็กอเมริกานะคะ
ชุดเหลียขึ้นหน่อยไว้เถี่ย เย้
ไม่ใช่แม่เจี๊ยบที่ว่าจะว่าอะไรนี่เพราะว่า แต่ก่อนวิ่งคือใส่ได้อยู่ตอนนี้คือแบบ <laughs> ทำไมใส่ไม่ได้แล้ว
นั่งลง
<laughs> เสียง โอ้ย ถ้ามีของชอบหรือ อะไรที่ผมชอบนะครับสั่งได้หมดครับ
นั่งลงดิ ชอบปะหื
<laughs>
นั่งลงกูไหม นั่งลงก่อนนั่งลง นั่ง นั่ง เต็มหัวเล็กกิน นั่งกันดิ
โอ้โห
ไปอีก อีก
ดังๆ
กินน้อยๆพ่อ
ว่าแต่มีนมเม็ดว่าแต่มีนมครกครับ
ตั้งเลยเบิด
สั่งได้หมดครับ ยิ่งว่า
จุบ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 
จุ๊บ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 
มันเขียว
เปื่อนหมด
เขียวว่าเปียงเนาะ
นึกว่าอยู่
ไปนะ โอ้โห
ครับดิ
ขึ้นมา
ครับดิ
อ่ะคนแต่งชุดก็แต่งไปคนล่อก็ล่อไปนะคะแม่แม่ดู
วันนี้เราใส่ชุดไทยของ
ครับผม
มิ่งห้ามถอดนะ
ครับผม นี่สนุกนะ อ่อนเนี่ย มันขี่ได้เลยขังเดียว มันนอนในขังที่พ่อเนี่ย เมื่อ
หมดแล้วหมดแล้วนมครกหมดแล้ว
ครับดิครับ
โอ้
ครับดิ
โห โอ้โห
หาค่อยเลย
เดี๋ยวมาแล้วบัดนี้
ผ่านปะ
มอเตอร์ไซค์มา มอเตอร์ไซค์มาครับ มอเตอร์ไซค์มา
เดี๋ยวมีปัญหา
ลุง
ถอยถอย
ลุง
โอ้เล่นหน้าแบบ
โอ้โห เป่าเป่าเป่า
เป็นไดเจ้าเป็นไดแล้วเจ้าสูงกว่าพ่อสูงกว่าพ่อ
ไปไปเฮ้ยเราไป
เป่าโชว์ครับเป่าโชว์
ไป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 
เดี๋ยว นี่กูดีน้อยหนึ่งสวยเลย
พุ่น กินน้ำแล้วไปที่นี่เล่นน้ำแล้ว
แตกแตกแตกไปแล้วไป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 
ไปนะคุณไปนะคุณหมุนไปนะคุณ
ไป
โอ้ยพอจะหนาใช่กัน
ไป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 มา
อ่อนอัวอีกแล้วนะคะแม่แม่
พอดีมาก ไปแล้วไปแล้ว
ครับพี่
มาพี่มาพี่บอไปแล้วไปไหนนั่นไปไหนนั่นเอาไปไหนนั่น
สำรวจบ้านตัว สำรวจบ้านก่อนนี่บอกที่กินคือมีบ้านอยู่นี่เนี่ยหายไปเลย เลยทำโรงครัวใหม่นะครับผมโรงครัวเก่ามันชำรุด ผุพังครับผม
ออกเด้อตู้ออกเด้อผิดตู้เด้อออกเด้อ
โอ้ เดี๋ยวมัน
พ่อผมอยากนั่ง ผมอยากนั่ง เอาออกมาพี่แม่ เอาให้ผมนั่งนะ เอานั่งนั่งนั่งกับพ่อเร็ว เร็ว
เฮ้ยเรียนดิน
เล่นดินแล้วค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเรียนดิน ชุดรอหายเบิด เปลี่ยนเบิด
โอ้โห
วะวะ
ปุ่นน่ะปุ่นน่ะปุ่นน่ะ เอาเข้าไปเอาเข้าไปครับไงง่องเลยปุ่นน่ะโอ้โหปุ่นน่ะ
เออ
โอ้ย ไงง่องอีกแล้ววิ่ง
มา เอ้ย
ให้แม่ดูเอาโอ้โอ้โอ้ลบเอา โอ้ยเอาเอา โอ้ย ฝ่าแตกหมดแล้ว
ผ้าแตกดูหมดเลย เอา
คันมา เร็ว จะทำอะไรเนาะวิ่งนะอื้อตำตำเดี๋ยวตำเนี่ยนะ เอามานั่งแล้วนั่งแยงเที่ยวเร็ว เฮ้ยผมนั่งนั่นเนี่ยปะให้ผมนั่งนั่นเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่งนี่ดิ ไม่ยอมไม่ยอมนะคะอยากนั่งกับพ่อด้วยนะคะอ่ะนั่งนั่งดีๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ห่าง
จะอีหยังเนาะเอา
นั่งล้างเลยดีแล้ว
นั่งดีๆนั่งดี
เอ้ย
ๆจะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ
เอ้ย
เอาเอาเอา เอาเอา
โอ้ย
อะไรพ่อเปาวิ่งแค่สะกิดนิดเดียวเอง อะไรจะขนาดนั้น
โอ้ยเก็บ
โอ้ยเนาะ เออเออเออไม่เนาะอ๋อ
บ้าบ้า
เป็นอะไรกับเหย่งก็ไม่รู้นะคะ
เอาว่าหรอ
เชือกก่อน โอ้ย
อันนี้ต้องสั่นเยอะๆจริง
เพื่อนเบิดชุดไป ไป
เก็บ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 เลย
ไป
เก็บ
โอ้มันดีเลย
เอาเหย่งคุณตามาเล่นนะคะ คุณตาดุนะไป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 เล่นแล้วไป ไปเลยไปเลยไปย่อมไปย่อมครับผมอยากเล่นครับ
เดี๋ยว พูดไปนี่ก่อน เดี๋ยวจะชวนไหม นี่
เป็นอะไรครับเมื่อกี้คุณทำอะไร
เมื่อกี้แบบ จังหวะมิ่งแบบเป็นหันตูดมาแบบตำไม่ไหม โอ้ย
โอ้โหมิงว่าอย่างเปาๆนี่
เอาลง ไหนดิ เฮ้ย
ให้ร้อยเล่นล้านนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาลงดิเอาลงดิเอาลงเอาลงเอาลงอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
พ่อเปานี่ โอ้ยลบมาเถอะโอ้ยโอ่งโอ่งโอ่ง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปไปตามไปตาม
วุ่นวายจังเลยมิ่ง นั่งนั่งนั่ง นั่งเร็ว
เอาลง เอาลง เอาดิเอาดิ
นั่งเลย โอ้โห
เอาอีกแล้ว
นั่งนั่งเลยแล้ว
หาแต่ขี้ดินเล่นนี่ ว้าว
อือหือ
ไงง่อง แล้วเอ้ย ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับผมคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอา